ดูดูให้ดิ
มีอะไรให้ดูใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ดู
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Dodee Style วันนี้ก็เช่นเคยครับผมโดเอา rare item อีกใบหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นั่นก็คือแบรนด์หลุยส์วิตตองใบนี้นั่นเองนะครับผม โอ้โห สวยปังมากๆเลย ใบนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่าหลุยส์วิตตอง Onthego Size จี เอ็ม นะครับผม รุ่นนี้มันมีอยู่ สาม ไซส์นะฮะ ก็คือไซส์ พี เอ็ม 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 แล้วก็ จี เอ็ม ซึ่งวันนี้ที่เอามาเนี่ยคือไซส์ จี เอ็ม เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็หายากที่สุดในช็อปไม่มีของตอนนี้นะครับผม ใบนี้นะครับผมผลิตเมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าตอนที่ผลิตออกมาตอนแรกๆอ่ะมันมาแค่สองไซส์ นั่นก็คือไซส์ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ จี เอ็ม แล้วขายดีมากแบบตีตลาดแตกมาก แล้วมันเลยทำให้แบบผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอ่ะเขาก็แบบไปบอกว่าเออผลิตไซส์ที่มันเล็กลงมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยผลิตไซส์ พี เอ็ม มาในปีนี้เพิ่งผลิตมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม
ใบนี้ไซส์เท่าไหร่อ่ะ
ขนาดเท่าไหร่ เธอคิดว่าฉันมีสายวัดใช่ไหม ฉันมี ไม่ได้เตรียมพร้อมนะ มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว เออไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย วัดเป็นนิ้วเนาะ วัดเป็นนิ้วยาวเป็นนิ้ว ขนาดนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นิ้วครึ่ง ใหญ่มาก ใบนี้นะครับหายากมากๆ เพราะว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้แล้ว แล้วก็คนตามหาเยอะมาก ด้วยความที่มันมันใหญ่ด้วยมั้ง แล้วก็ความหายากมันก็เลยทำให้ราคามันแพงขึ้นด้วย ใบนี้นะ ตอนออกช็อปใหม่ตอนปี สองพันสิบเก้า ออกช็อปใหม่อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน บาท ไม่แพงมาก ราคาจับต้องได้นะครับผม แต่ใบนี้ เพิ่งขึ้นราคาหลายพันเลยทีเดียว ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โอ้ ราคาขึ้นมากๆ ใบนี้นะ พิเศษก็คือมันเป็นลาย monogram reverse นะครับผม มันจะเป็นใบที่เป็นคนละสีกันนะครับผม ก็คือ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง มันจะสลับดอกกันเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นฝั่งเนี้ย ดอกจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่ง ดอกจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน ข้างนอกจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม นั่นก็คือ monogram reverse นะครับผม ใบนี้นะด้วงมองว่ามันเหมาะกับการที่แบบจะเอาไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานใส่เอกสารเยอะๆอะไรเงี้ยด้วยว่ามันเหมาะมากๆเลยแล้วก็สามารถแบบแต่งตัวได้หลายแบบนะครับผมคือมัน matching ได้ทุกชุดแน่นอนอะ สะพายยังไงได้บ้างเหรอใบนี้ เป็นผู้ชายจริงถืออย่างนี้เท่นะ หรืออย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดเป็นผู้หญิง หรือว่าสำหรับผู้หญิงที่แบบ ซื้อของเยอะโดมองว่านี่ข้างในเขามีสายด้วย ข้างในเขามีสายด้วยแล้วก็สามารถแบบขึ้นไหล่ได้เห็นไหม สามารถขึ้นไหล่ได้ น่ารักเนาะเอาจริงๆอ่ะมันสามารถใช้ได้แบบ ทุกสถานการณ์เลย น่ารักมากเห็นไหมพอถ้าเกิดดึงสายออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูดิขนาดแบบ detail สายยังเป็นแบบ reverse เลยอ่ะดูดิ เนี่ยเห็นปะ ยังไม่เหมือนกันเลยเออมันเก๋เนาะเออเนาะเลิศ เดี๋ยวเรามาดูภายในแล้วกันนะครับว่า น้องเนี่ยข้างในเป็นยังไงจุของยังไงมีช่อง pocket ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ข้างในนะครับก็จะมีสายวัดหนึ่งอันนะ <laughs> ไม่ใช่เอาสายวัดไว้เก็บก่อน <laughs> นะฮะ พอเปิดออกมาแล้วนะก็จะเห็นสายสองอันนะครับผม รุ่น Onthego ไม่สามารถถอนสายได้นะ มันเวลาเราแบบไม่อยากใช้สายเราก็แค่พับมันลงไปแบบนี้
มันเกะกะไหม
อืมถามว่าเกะกะไหมไม่เกะกะนะ ไม่เกะกะเท่าไหร่หรอกสวย เอาไปทะเลดีกว่าพรุ่งนี้ ภายในเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมบุด้วยผ้าแคนวาสสีแดงนะครับสวยมากๆตรงนี้นะฮะ มีช่องซิปด้วยเอาไว้ใส่พวก ของต่างๆเงินเงินที่แบบกลัวหายเนาะ แล้วก็มีสองช่องเล็กๆตรงนี้นะเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กหรือว่าเสียบปากกาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับเป็นตะขอสองฝั่งนะฮะเอาไว้แบบสมมุติเราใส่ของเยอะๆแล้วเรากลัวของหล่นเราก็จับเกี่ยวเข้าหากันป๊อกอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้เป็น brand stamp ตรงนี้เป็น brand stamp แล้วก็เลข ดี ซี อยู่ข้างในนี่ต้องดึงออกมาแล้วก็แหวกแล้วก็ดูอย่างนี้นะครับอ่า ดี ซี หนึ่งเก้า เนาะขอย้ำนะครับว่าภายในเนี่ย sensitive มากๆถ้าเกิดจะใช้งานอ่ะต้องใช้งานอย่างระวังนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเลอะทีเนี่ยก็คือเรื่องใหญ่แน่นอนถ้าคุณไปเลอะปากกาก็คือสปาไม่ออกคิดไปเลยหล่นแน่นอนหมื่นสองหมื่นหล่นแน่นอน หูแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเลอะน้ำเลอะฝุ่นอะไรเงี้ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรตกสองสามพันไม่ไม่ไม่เสียหายเพราะว่าสองสามพันนั้นก็คือค่าสปาให้มันหายไปได้โดแนะนำให้ถ้าเกิดอยากจะใช้นะให้ไปซื้อกระเป๋าดันทรงมาแล้วก็ใส่ลงไปมันจะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนด้วยแล้วก็ยูจะทำอะไรหกใส่ในนั้นก็เอาหกไปเลยแล้วกันมันจะได้ไม่เป็นอะไรกับกระเป๋าด้วยนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับผมใบนี้นะใบนี้ออกช็อปใหม่ณตอนนี้ณเวลานี้ณปีนี้นะครับอยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแต่ว่า ไม่มีของนะจ๊ะ ซึ่งราคา resale ตอนนี้ขึ้นพุ่งสูงมากๆ ตอนนี้ราคา resale ขึ้นถึงราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทแล้วครับผมตอนนี้ครับ แป้ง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 ใครต้องการ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ
ไม่ใช
<laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอเต้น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 เหมาะแก่การลงทุนแน่นอนนะครับกับ
่
Onthego ไซส์ จี เอ็ม ใบนี้ครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับน้อง Onthego ไซส์ จี เอ็ม ใบนี้นะครับผมใครอยากได้ก็ไปจับจองเอาได้เลยแล้วกันในช็อปหลุยส์วิตตองนะครับผม
ถ้าในช็อปหลุยไม่มีอ่ะ
ถ้าในช็อปหลุยส์ไม่มีก็ ก็หาซื้อได้นะครับผมก็เพจดังๆก็จะมีอะไรนะ Dodee Brandname อะไรได้ชื่อแว่วๆอยู่นะ Dodee Brandname อะไร ดี โอ
D O D E E Brandname ในใน Facebook ปะ
เออใน Facebook เออแว่วๆนะไม่ไม่อย่าไปช่วยเขาขายเขาไม่ได้ซื้อโฆษณาเรา เออนะฮะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เพจให้ปิ้งนะฮะ
ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายเลยจริงๆ โอเคลาไปแล้วนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง Dodee Style ของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้ด้วยด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับดูดูให้ดี
มีอะไรให้ดู ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู
Yeah.
สำหรับสาวๆที่ชื่นชอบ Neverfull พอเจอใบนี้ก็จะหลงรักแน่นอน เพราะว่า มันมีความเป็นทรงมากกว่านะครับผม เห็นไหมครับ Neverfull กับ Onthego มันจะมีความต่างกันพอสมควรเลยนะ คืออันเนี้ยมันจะมีความแบบ เป็นทรง แต่ว่า Neverfull เนี่ยมันจะมีความแบบ ยบย่าเหลวเป๋วอะ แต่มันก็จุของได้เยอะเหมือนกันอ่ะ Neverfull ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น Neverfull Size พี เอ็ม นะ แล้วก็ Onthego ไม่ได้ ไม่ใช่ Onthego ก็ทำได้เหมือนกัน Onthego ก็ จะประมาณนี้ ภายในก็จะเป็นสีแดงเลยครับ ภายในก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นโล่งๆ ก็จะมีช่องซิปอยู่ตรง ตรงข้างๆ มีช่องซิปอยู่ตรงข้างๆ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆสองอันตรงนี้ เอาไว้ใส่พวกปากกา นามบัตรหรือว่ากระเป๋าตังค์ใบเล็กๆได้นะฮะ บอกเลยนะว่าโดนแนะนำว่าสมมติถ้าเกิดใช้กระเป๋าที่จะต้องจุของเยอะขนาดนี้นะ แนะนำให้ซื้อ กระเป๋าจัดทรงหรือกระเป๋าจัดระเบียบ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้โท่งๆเงี้ยก็ยูก็ใช้ได้นั่นแหละ แต่ว่า เวลามันเลอะทีมันคือเรื่องใหญ่ ต้องเสียค่าสปา นู่นนั่นนี่ ถ้าเกิดโดนปากกาคือดับฝันได้เลย